เอา
อืม เปิดถ้าเปิดไม่เป็นนี่บาดมือนะครับ
เออนี
อืม่
อ่ะ ตอนแรกมันต้องแนวนี้ก่อนไหม อืม
นี่พี่ใหญ่ก่อน
อ่ะหัวหน้าใหญ่ก่อน อ่ะหัวหน้านี่ จัดเลย
ยังไง
นั่นละของแท้
อืม
ของแท้เนาะไอ้
อ่า
อืม
เดี๋ยวค่อยไปบอกกันครับไอ้
เอ้ยมันต้องนี่แม่
ซอยจุ
อืมของแท้ ของแท้ อ่ะทำนี่นะ แบบแสบเลยปะ
สุดยอดนี่พ่อครัว
เนี่ยเนี่ยของแท้
งูข้างปลาหมึก
อืมตัวละเก้าสิบเอง ที่นี่คลองเตย
อืม
ไอ้คนเกิดงามมาบ่มาอยากมาเองเลย นี่ก็บอกว่าไปปั่นจักรยานนะแต่ว่า <laughs> รายการคือมาหาสื่อแต่เนี่ยกินเนี่ย
ปั่นจักรยานเหนื่อยก็ต้องมาหาอะไรกินนะ
ยี่สิบบาทนะ มาตรฐานเลย เดี๋ยวจะพาไปซื้อเนื้อไปจุ
ซื้อเนี่ย
อุ้ย ลาลายไปเลย
ลืมสร้อย
เรียนเรียน อะไรพักกระเดาปะ
นะ
กินกระหลับปะ
ซื้ออยู่ได้
เนี่ย มาตรฐาน แล้วก็ เรา ใส่อยู่ใส่ แล้วเออ แล้วก็
พ่อปลาใส่ต้มน้ำเลย
อะไรนะผักกันนี่กินเป็นปะ ผักใส่ลาบไหม ผักแพรวไหม
ผักผักแพรว
เออกินเป็นปะ
เป็น
อ่าจัดไป อันนี้ยังอีก สมม่วงเหรอ ผักใส่ลาบนี่ยังอีกเอออันนี้นะ เออนี่ กำละกำละสิบบาทเนี่ยสิบบาท
สิบบาท
เนี่ยที่นี่คลองเตยใช่ไหมแม่นปะครับ ยังอีกอยากกินยังอีกกับลาบนี่ปะ บ่มีแล้วนะ
ขาดยัง ขาดยังมา
ขาดลายอยู่เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ได้แค่นี้ก่อนจ้าบาทครับ เท่าไหร่
สิบ สิบห้าสิบ
หกสิบบาทอ่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผม ว่าจะเข้าไปเช็คอยู่ ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ เสือเราซื้อเสือนะครับดูดูดูคือรถปะ
ก็จะได้เสือ
ก้อยก้อยเสือจุมือนี้ก้อยเสือพร้อม ไปปั่นจักรยานอีหลีหรือเปล่า เฮ็ดแล้วเนี่ยพ่อใหญ่อ้วนกินให้เบิ่ง เนาะ
ไอ้พยาบาลรีวิว
เออเดี๋ยวให้พ่อใหญ่อ้วนรีวิวกินให้เบิ่ง
โอเค
ครับอันนี้มันมันมันสิแซ่บกว่าเสือ
อืม
เอกลักษณ์ของเสือ เสือฮ้องไห้เสือยังฮ้องไห้เนาะ คนกินบ่ไห้มันสุดดิ
ให้พระบ้านยัง
ยำยาก บ่แม่นว่าแซ่บเด้อ ยำบ่แหลก เอา
อืม เปิดถ้าเปิดไม่เป็นนี่บาดมือนะครับ
เออนี
อืม่
อ่ะ ตอนแรกมันต้องแนวนี้ก่อนไหม อือ
นี่พี่ใหญ่ก่อน
อ่ะคนไหนใหญ่ก่อน อ่ะคนละนี่ จัดเลย
ยังไง
นั่นล่ะของแท้
อืม
ของแท้เนาะไอ้ จวด อืม
เดี๋ยวค่อยไปบอกกันครับไอ้
เอ้ยมันต้องนี่แม่
ซอยจุ
อืมของแท้ ของแท้ อ่ะทำนี่นะ อ่ะ เออนี่ของแท้ เออมาของแท้ เฮ็ดเองเลยครับเบิดตัวอย่างเฮ็ดเองเลย อู้แซ่บเลยว่ะ
อื้อหื
อู้แบบแซ่บเลยว่ะ
อสุดยอดนี่พ่อครัว อันนี้คือว่าเรียบร้อยแล้วเลยได้ใส่ผัก ปรุงเสร็จเรียบร้อยเลยได้ใส่ผักเนาะ
อืม
อื้อหือกิจกรรม หลังปั่นจักรยานนะครับ
ชิมไม่ได้เท่าไหร่ ชิมมั้งชิมมั้ง
มันมืด มัน
เดี๋ยวจะต้องชิมคำเดียวนะ ชิม
สิ่งผมอำลำพอดี
เออ บอกเลยว่าของแท้ ได้ขายได้ปะ
บ่ได้เอาลงมา
เท่าไหร่
เพื่อนบ่
หืม
ขายได้ปะ
กินหรอก
ได้ได้ได้
ยายเอาไป
แซ่บกว่าไอ้เพชรพระรามอยู่
เอาขึ้นไปไว้ใน
ก้อย
เอ่อ
มาเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะครับ
นั่นทางอ้วนนั่นละบางกันมันหายผัวไอ้แดงนั่น
สำหรับก้อยเสือ
บ่แซ่บ อันเฮ็ดแล้วนั่นบ่เฮ้ยกูไปตั้งอยู่ตั้งขางมึงบ่ได้ขายหรอก
เนี่ย แจ่มปะ แจ่ม
มา กินข้าวแล้วบ่ป้า